สวัสดีค่ะเพื่อนๆยายผายสิพามาเก็บผักกาดคือเก่าเด้อค่ะเก็บไปลวกกับป่นกุ้งกันจ้า ป่นกุ้งนะคะเนาะจ้า เก็บผักกาดกันจ้าเพื่อนๆ ผักกวางตุ้งจ้า แต่เช้าๆเนาะค่ะเนาะจ้านี่ก็เพิ่งสิ6 โมงเนาะค่ะเนาะจ้า6 โมงค่ะ6 โมงยายผายมาเก็บผัก6 โมงเนาะค่ะ เก็บผักแต่เช้าค่ะ มีแต่ดอกค่ะ ดอกล้วนๆค่ะ ค่ะ ดอกผักกาดค่ะ กาดกวางตุ้งจ้า ผักกาดจ้ามาเด้อค่ะเดี๋ยวผู้ใดอยากได้ผักกาดกวางตุ้งก็มาเด้อค่ะ มาเอาไปกินลวกกับป่นเด้อค่ะเด้อเพื่อนๆ ลวกกับป่นค่ะแซ่บๆค่ะ ผักกาดกวางตุ้งสวยๆเด้อจ้าเด้อ แล้วจ้า หนึ่งกำจ้า หนึ่งกำจ้า เพื่อนๆ จ้า ผักกาดกวางตุ้งสวยๆ เนาะค่ะเนาะจ้า ได้หนึ่งกำแล้วค่ะ เพื่อนๆ จ้า พุ้นนะจ้า สวยบ่จ้า สวยบ่ จ้า ดอกผักกาดสวยๆ เนาะค่ะเนาะ สวยบ่จ้า ผักกาดมีแต่ดอกเนาะค่ะเนาะจ้า มีแต่ดอกค่ะ มันก็เป็นหลายหมุนแล้วเนาะค่ะเนาะ มันก็สิเซาเป็นดอกเนาะค่ะ ก็สิต้องเอาปุ๋ย ยายพาก็สิต้องเอาปุ๋ยมาใส่อีกเนาะค่ะเนาะจ้า ต้องเอาปุ๋ยมาใส่ให้มันแตกออกใหม่เนาะค่ะเนาะจ้า เพราะว่ามันสิเซาเป็นดอกเนาะค่ะเนาะจ้า ก็ต้องเอาใจใส่มันจักหน่อยเนาะค่ะเนาะ ต้องมาใส่ปุ๋ยมันอีกเนาะค่ะเนาะ ก็จั่งค่อยสิเป็นดอกเนาะค่ะเนาะจ้า ถ้าซั่นก็บ่มีดอกเนาะค่ะ ดอกก็สิเบิดไปเนาะค่ะเนาะ ต้องใส่ปุ๋ยอีกก่อนนะคะ เก็บแปลงนี่ก่อนค่ะนี่ เก็บแปลงนี่ก่อนเด้อค่ะเด้อจ้าเพื่อนๆ มีสองแปลงสามแปลงเนาะค่ะ แต่ดอกค่ะ มีแต่ดอกมันค่ะ แข็งแล้วค่ะ จะใส่เอาปุ๋ยใส่ให้มันก่อนจ้ะนี่ พอมันแข็งเริ่มแข็งแล้วค่ะนี่ ถ้าขาดปุ๋ยมันก็แข็งโลดเนาะค่ะเนาะ ก็ต้องใส่ปุ๋ยเรื่อยๆ มันก็อ่อนเนาะค่ะ ขาดปุ๋ยไม่ได้ ถ้าขาดปุ๋ยเมื่อใดก็แข็งเมื่อนั้นล่ะเนาะจ้านี่ พริกก็สุกแล้วค่ะ พริกแนวต้นเดียว จ้า ผักกาดนะ เพื่อนๆ มาเด้อจ้า มาไปลวกกับป่นเด้อค่ะเด้อ เพื่อนๆ ป่นใส่อ๋ออีปูเนาะค่ะเนาะจ้า ใส่ออกกะปู อ่อมกะปูเนาะค่ะเนาะ ใส่ได้เบิดนะคะ โอ้ย เว้ย จ้า ผักกาดสวยๆ ค่ะ เพื่อนๆ สวยบ่จ้า ผักกาดสวยๆ ค่ะ ผักกาดกวางตุ้งเด้อค่ะเด้อ ไผอยากลวกกับป่นกะมาเอาเด้อค่ะ เพื่อนๆ มาค่ะ มา มาเอาผักกาดไปลวกกับป่นค่ะ มีแต่ดอกเนาะค่ะเนาะจ้า เบิ่งจ้า มีแต่ดอกสวยๆ เนาะค่ะ เก็บแปลงนี้แล้ว ยายไพก็จะพาไปเก็บแปลงพุ่นเด้อค่ะเด้อจ้ะ เก็บแปลงพุ่นก่อนจ้า บ้านผักชีจีนมันก็บ่เกิดเนาะค่ะเนาะ ผักชีลาวก็บ่เกิดเนาะค่ะ จ้ะ จะเก็บแปลงนี้เนาะค่ะเนาะจ้ะ นี่คือแปลงที่สามเนาะค่ะเนาะจ้ะ แปลงที่สามค่ะ แต่ดอกจ้า เบิ่งจ้า เพื่อนๆ มีแต่ดอกค่ะ แต่ดอกค่ะ มีแต่ดอกอย่างเดียว แบใบบ่มีเนาะค่ะเนาะ มันมีแต่ดอก มีแต่ดอกผัก ดอกผักกาดกวางตุ้งเนาะค่ะเนาะ ค่ะ สวยๆ ค่ะ ลวกกับป่นเนาะค่ะเนาะ แซ่บแซ่บจ้า ดอกมันสั้นแล้ว มันไม่มีปุ๋ย มันกะดอกสั้นแล้ว ค่ะ มันดอกสั้นเนาะค่ะเนาะจ้า ดอกมันสั้นเนาะค่ะ ไปจับเก็บต้นพุ่นอีกจักต้นก็ได้ค่ะเด้อ อยู่บนแปลงพุ่น มีอยู่สองต้นเนาะค่ะเนาะ หมดแล้วค่ะ เก็บหมดแล้วค่ะ เก็บหมดแล้วค่ะ ผักกาดเนาะค่ะเนาะจ้า จะไปใส่กะละมังเนาะก่อนเนาะค่ะเนาะจ้า ใส่กะละมัง ว้าว ได้หลายอยู่ค่ะ นกจ้า เบิ่งจ้า เบิ่งจ้า เพื่อนๆ จ้า กะละมังผักเนาะค่ะเนาะ จ้า กะละมังผักกวางตุ้งเนาะค่ะ บัดนี้ยายพาก็สิเอาปุ๋ยใส่ให้มันป่งใหม่ก่อนเด้อค่ะเด้อ เพราะว่ามันสิบ่งามแล้วเนาะค่ะเนาะ เอาปุ๋ยใส่มันก่อน มันสิบ่มียอดแล้วเนาะค่ะ ใส่ปุ๋ยให้มันก่อน ยอดมันจะหมดแล้วเนาะค่ะเนาะ ยอดมันหมดแล้ว เพราะว่ามันแก่ มันก็เลยถ้าเป็นดอกแล้ว ปุ๋ยใส่ให้มันใหม่ก่อน ป่งใหม่ จะสิได้กินไปโดนๆ เนาะค่ะเนาะ กินไปนานๆ ใส่ปุ๋ยอีกก่อนค่ะ ให้มันงาม กินไปโดนๆ เนาะค่ะเนาะ ปุ๋ยค้างใบมันจ้า เคาะลงก่อน ปุ๋ยค้างใบผัก ปุ๋ยยูเรียค้างใบผักจ้า ก็เลยเคาะลง ใส่ปุ๋ยยูเรียค่ะ มันค้างใบมันก็เลยเคาะลงเนาะค่ะเนาะ ย้านมันนั่นด่างเนาะค่ะเนาะ มันด่าง ถ้าเฮาบ่เคาะลง หว่านแปลงนี้ก่อนเด้อค่ะเด้อ ปุ๋ยหว่านนี่ก่อนเด้อค่ะ ปุ๋ยค่ะ ยูเรียค่ะ ปุ๋ยยูเรียค่ะ หว่านให้มันงามเนาะค่ะเนาะจ้า จะได้กินโดนๆ เนาะค่ะ นี่พริกเนาะค่ะเนาะ พริก ใบมันค้าง ปุ๋ยค้างใบเนาะค่ะเนาะ เนี่ยก็ต้องเอาลงก่อนค่ะ ปุ๋ยค้างใบมัน จะเอาปุ๋ยยูเรียไปใส่แปลงพุ่นก่อนจ้าเพื่อนๆ แปลงพุ่นมันกะแดงคือกันเนาะค่ะเนาะ กะสิใส่แปลงนี้ก่อนค่ะ ปุ๋ยยูเรียเนาะค่ะเนาะจ้า นี่ค่ะ ปุ๋ยยูเรีย ปุ๋ยยูเรียขายมันงามมาเร็ว นี่ก็หว่านผักชีกันจ้ะนี่ ผักชีที่ว่ามันบ่ค่อยเกิดนะคะเนาะนี่ เกิดห่างๆ นะคะนี่ สิได้หว่านใหม่อยู่ค่ะเนี่ย โอ้ ตาย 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 โอ้ย หว่านใหม่เนาะค่ะเนาะ ค่อยสิได้กิน ซั่นบ่ได้กินดอก มันเกิดน้อยเนาะค่ะเนาะ เกิดห่างๆ เอง ผักชีเก่าเนาะค่ะ มันเลยบ่เกิด ถ้าเป็นผักชีใหม่มันก็สิเกิดดีอยู่ นี่เป็นในเก่าของเขา เอามาขายเนาะค่ะเนาะน่ะ หว่านพอได้ใส่อออีปูกันเด้อจ้านี่ ผักชีนี่ หว่านปุ๋ยใส่พอได้ใส่อออีปูจักหน่อยก่อน หมดแล้วค่ะ หมดแล้วจ้า เก็บแล้ว หมดแล้ว ปุ๋ยก็ใส่แล้วเนาะค่ะเนาะจ้า ใส่ปุ๋ยไว้แล้วให้มันงามเนาะค่ะเนาะจ้า ให้มันงามขึ้นใหม่ แล้วก็จะได้เก็บยอดกินอีกเนาะค่ะเนาะจ้า ถ้าเฮาบ่ใส่ปุ๋ย มันก็บ่งามเนาะค่ะเนาะ เบิดยอดเนาะค่ะเนาะ ก็บ่ได้กิน โอ้ย เก็บบักพริกไปหว่านกันเด้อค่ะ นี่บักพริกไอ้ก้นสั้นเนาะค่ะเนาะ ก้นสั้นพันธุ์ดีเนาะค่ะ นี่ก้นสั้น หว่านไว้แนวกันเด้อค่ะ พริกก้นสั้น ได้สองสามหน่วยค่ะ เบิ่งพริกต้นเดียวนะคะเนาะ พริกเกษตรนะคะเนาะ ที่เอามาหว่าน ก็มีอยู่อันสองสามหน่วยค่ะ เพื่อจะไว้ไปหว่านเนาะค่ะเนาะจ้ะ หว่านเอาเป็นพันธุ์มันเนาะค่ะเนาะ เป็นพันธุ์มันค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็สิส่ำนี้เด้อค่ะเด้อจ้า ไป ยายผายก็สิไปบ้านก่อนจ้า ไปต้มผักเนาะค่ะเนาะ ไปลวกผักเนาะค่ะ ลวกผักกินกับป่นกุ้งเด้อค่ะเด้อจ้า เพื่อนๆ สำหรับคลิปนี้ก็สิขอลาเพื่อนๆ ก่อนเด้อค่ะ พู้นล่ะจ้า เก็บได้หลายอยู่จ้า กินบ่เบิดดอกค่ะ ผักค่ะเนาะ ผักกวางตุ้งเนาะค่ะเนาะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สำหรับคลิปนี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อจ้าเด้อ